แจงเรื่องเกี่ยวกับยาบ้า ตอนนี้นะครับ กฎหมายออกมาเรียบร้อยแล้ว การจับกุมนะครับเรื่องยาบ้า5 เม็ดนั้น มีพวกไปบิดเบือน จะบอกให้นะครับยุคก่อน ยุคตั้งแต่คุณประยุทธ์นั้น15 เม็ด15 เม็ด แต่ยุคคุณเศรษฐาเนี่ยตอนแรกว่าจะ10 เม็ดไหม ที่จะถือว่าเป็นผู้ป่วยลดลงมาเหลือ5 เม็ด ไอ้พวกปัญญาอ่อนก็ไปกล่าวหาว่าพกได้บ้านพ่อง คือพยายามบิดเบือนกฎหมาย เขาไม่ได้บอกว่าให้คุณไปพกยาบ้า5 เม็ดหรือ10 เม็ด เขาบอกว่า นะครับ แต่ละบุคคลที่การจับกุมแต่ละครั้งเนี่ย เขาจะดูครับ มึงถือ1 เม็ดมึงก็ถูกจับ มึงถือเม็ดหนึ่งมึงก็ถูกจับมึงไม่เชื่อมึงถือยาบ้า2 เม็ดเม็ดหนึ่งเดินเข้าไปส่ายตูดอยู่ในสภ.ดูสิ กฎหมายออกมาแล้ววันนี้ กฎหมายบอกว่า5 เม็ดคือคนเสพมึงลองถือไป2 เม็ดดู ไปเย้ยตำรวจนี่กูมี2 เม็ดกูเสพนะเว้ยมึงจับไม่ได้นะเว้ย มึงลองทำดูสิ ไอ้โง่ เม็ดเดียวเขาก็จับมึง มึงเข้าใจไหม เม็ด2 เม็ดเขาก็จับ ปัญญาอ่อน ไปกล่าวหาว่าเขามาออกกฎหมายพกยาบ้าได้5 เม็ด10 เม็ดมึงปัญญาอ่อน คือมึงมีการศึกษาไหมกูถามหน่อย ถ้ามึงจบป.4 กูไม่อยากเหยียดการศึกษา พูดตามหลักกฎหมายเลยทั่วไปเขาไม่ได้ให้มึงพก เขาไม่ให้มึงค้าไม่ให้มึงเสพ โทษต่างๆมีอยู่ แต่เรื่องการขอเข้าบำบัดนั้น มึงต้องเข้าโครงการ สมมติเขาจับมึงได้3 เม็ด เขาต้องส่งมึงไปบำบัดนะครับ ส่งบำบัด โดนจับกุมเหมือนกันส่งบำบัดแล้วมีใบยืนยันว่า พอบำบัดแล้วเนี่ยมันยังไม่ดี อาการไม่ดี ยังต้องเสพเพื่อให้ตัวเองร่างกายตัวเองมันปรับตัวอยู่2 เม็ด3 เม็ด4 เม็ดหรือ5 เม็ดไม่เกินนี้ยังต้องใช้ไว้เสพได้วันละ1 เม็ดหรือวันละครึ่งเม็ดทุกสิ่งทุกอย่างมันมีตามเกณฑ์ว่าเวลาคนไปบำบัดอะไรยังไงมันมีขั้นตอนของมันไม่ใช่เปิดเสรีให้มึงพกครับ มึงเข้าใจไหมครับ แต่ถ้ามึงขาย มึงเม็ดหนึ่งมึงก็ติดคุก กฎหมายบอกมึงขายเม็ดเดียวโอ๊ยเม็ดเดียวเนี่ยไม่ถือว่าเป็นผู้ขายนะ มึงอย่ามาตอแหลครับกฎหมายไม่ได้เขียนไว้อย่างนั้น เอาก็บอกว่าไหนบอกว่าถือไป ได้5 เม็ดก็คือผู้ป่วยไงกูเอามาขายเพื่อนแบ่งขาย2 เม็ดเนี่ยจะผิดกฎหมายได้ยังไงผิดครับ ผิดในข้อหาค้าด้วย มึงขาย รายย่อยครับ2 เม็ด แล้วถ้ามันเยอะกว่านั้น มึงโดนเป็นเรื่องๆไปครับ ฉะนั้นอย่ามาตอแหลเรื่องกฎหมายกับผมครับ กฎหมายที่เขามีมาเนี่ยเขาไม่ได้ระบุให้มึงไปพกเล่นๆหรือไป แบบให้เด็กทั่วไปเหมือนมึงพยายามที่จะดิสเครดิตรัฐบาลพยายามที่จะให้คนไปด่ารัฐบาลว่าโอ๊ยให้ลูกหลานพกยาบ้าได้4 เม็ด5 เม็ด มึงพยายามเกินไปไหมครับ สร้างความเข้าใจผิดในสังคม ระวังนะครับ ระวังให้ดีเรื่องเกี่ยวกับยาบ้า ถ้ามึงยังบิดเบือนไม่จบไม่สิ้นกฎหมายออกมาแล้วมึงไม่อ่านกฎหมายแล้วมึงบิดเบือนกฎหมายแบบนี้ มึงโดนพรบคอมตามมานะครับ ถ้ามึงเอาไปโพสต์ว่าโอ๊ยทุกวันนี้พกยาบ้าได้แล้ว5 เม็ดตามกฎหมายออกมาใหม่กูจะบอกมึงให้นะครับว่าเตรียมรอดูว่าตำรวจเขาจะดูมึงอยู่ ตำรวจดูมึงอยู่ถ้ามึงไปโพสต์ผิด อย่าหาว่าพี่ไม่เตือนนะน้อง อย่าโทษรังสิตมันร้าย จานโชมันร้าย ไปอ่านก่อน ไปศึกษาดูก่อน ถ้าคิดโง่ๆถ้าคิดจะเชื่อคนอื่นแบบเขาเป่าหูมาโอ้ย รัฐบาลเศรษฐาให้เด็กๆติดยาเยอะเพราะให้พกไป5 เม็ดมึงระวังตัวครับ มึงระวังตัวก่อน ระวังว่าจะโดนครับ ส่วนไอ้พวกอวตารทั้งหลายแหล่เนี่ยอย่าเผลอนะ เอาแต่ไม่ใช่คุณอวตารสีเลือดนะที่ผมพูด เฟซอวตาร ถ้าไปใส่ร้ายรัฐบาล สักวันหนึ่งนะครับ เขาต้องสั่งเข้มงวด แล้วมันต้องควบคุมด้วย มึงอย่าบอกว่ามึงมีอิสระในโลกโซเชียลนะ มึงอย่าปากเก่งในโลกโซเชียลแล้วไปโดดเดี่ยวหน้าบัลลังก์นะ โดนค่าปรับโดนติดคุกโดนเสียประวัติอย่ามาบ่นนะว่าเป็นเพราะใคร เพราะมึง มึงเลือกเอง ฉะนั้นครับกฎหมายนะครับเกี่ยวกับยาบ้า5เม็ด ไปอ่านให้เข้าใจแล้วก็อย่าเข้าใจผิดๆว่า5เม็ดนี้เขาปล่อยให้ขายอิสระ ไม่ใช่ โอเคนะวันนี้ ทักทายทุกท่าน ต้องขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาขอบคุณที่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับ เดี๋ยว เราค่อย ว่ากันในประเด็นอื่นๆเดี๋ยววันนี้มาพูดเรื่อง เกี่ยวกับว่าลองจินตนาการเล่นๆแต่ท้ายๆนี่มีเรื่องยาบ้า5เม็ด ทุกสิ่งทุกอย่างต้องรู้